ความรักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้ช่องเตยก็จะมีคลิปเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆ ในแบบสั้นๆ เป็น Pick a card ให้เล่นมากขึ้นนะคะ ใครที่เพิ่งมาติดตามใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดแจ้งเตือนด้วย วันนี้มีนะมีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมด สี่ กองค่ะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง กองที่ สาม และกองที่ สี่ ใช้ sense ใช้ intuition ของคุณในการเลือกกองไพ่ที่สะดุดตาคุณมากที่สุด เมื่อเลือกได้แล้วคลิก time stamp ด้านล่างเพื่อรับฟังคำทำนายของกองไพ่ที่คุณเลือกได้เลย สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันว่าความรักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นอย่างไร ซึ่งไพ่อันนี้เนี่ยเปิดมาให้คุณแล้ว สาม ใบ ขอเช็คพลังงานคุณก่อน เพื่อดูว่าเนี่ยใช่กองคุณจริงๆหรือเปล่านะคะ พลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเป็นอย่างไร ถามว่าเป็นอย่างไร มีความรู้สึกว่าตัวคุณณปัจจุบันเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงที่มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง แล้วก็ถ้ามองย้อนกลับไปในเรื่องราวความรัก คุณค่อนข้างมีความทรงจำที่ดีนะ ไม่ได้มีความทรงจำแย่ๆ หรือว่าโกรธแค้นเคืองโกรธใครนะคะ ก็ถ้าพลังงานตรงมาดูกันว่าความรักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง และไพ่ใบที่สามนะคะ ความรักครั้งถัดไปด้วยความที่คุณแบบค่อนข้างมีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก หรือเป็นคนที่มองความรักในแง่บวกก็ได้นะ ทำให้คุณเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ กำลังดึงดูดนะคะ ความสัมพันธ์ที่ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องการ ออกแนวเหมือนกับตัวคุณเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าคุณชอบความใกล้ชิด ชอบ skinship นะคะ ชอบมีเวลาอยู่ด้วยกัน ชอบตัวติดกันอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งความรักครั้งถัดไปของคุณก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่อยากอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่อยาก ไม่ ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ลำดับความสำคัญให้กันและกันเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่ง หาเวลาว่างมาเจอกัน มีเวลาให้ มีความรักแล้วก็มีความต้องการในเรื่องของความสัมพันธ์ไปในทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดเนาะ ที่ปรารถนานะคะ จะได้มีคู่ที่ได้มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดคือไม่ใช่รักระยะไกล ไม่ใช่ ไม่ใช่ความรักที่เต็มไปด้วยอุปสรรคแบบโอ้กว่าจะได้เจอกว่าจะได้ลงตัวกว่าจะได้รักอะไรประมาณนั้นนะ ไม่ได้ ไม่ใช่นะคะ เพราะความรักครั้งถัดไปของคุณ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ชิดใกล้ ทุกอุปสรรคทุกปัญหาก้าวข้ามผ่านได้ด้วยความรักที่ทั้งคู่มีให้กันและกัน แล้วคุณจะรู้ได้เลยว่าคนที่รักเรา คนที่ให้ความสำคัญกับเราจริงๆ เขาจะหาเวลามาให้เราได้เสมอนะคะ มันเป็นอารมณ์นั้น แล้วเตยมีความรู้สึกว่า ตัวคุณจะรู้ได้โดยสัญชาตญาณเลยนะ ว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่นะคะ เพราะคุณจะรู้สึกคุ้นเคยนะคะ รู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าเอ้ยคนคนนี้เป็นคนที่คุณสามารถที่จะรักและไว้ใจได้ตั้งแต่แรกพบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกสัญญาณหนึ่งก็คือ คนรอบข้างก็จะเชียร์ให้คุณและเขาคบกันด้วยนะ อ่ะขอขยายหน่อยนะคะว่าความรักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นอย่างไร โอ้โหหกดาบ แล้วเป็นหกดาบที่ดีมาก เป็นหกดาบที่กุมมือ เป็นหกดาบที่ตั้งใจจะไปด้วยกันยาวๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ เดินเข้ามานะคะ เพื่อที่จะสร้างความรักที่มั่นคง ไม่ใช่ ไม่ใช่ความรักที่แบบไปไปมามาแป๊บแป๊บคบคบแป๊บเดียวเราเลิกแน่นอน เพราะว่าเราเล่นกันในหัวข้อที่ว่าความรักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นอย่างไร แต่มีความรู้สึกว่าเลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะ ความรักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นความรักระยะยาวนะคะ แล้วเป็นคู่ที่เข้ากันได้มากๆเลย ออกแนวแบบไลฟ์สไตล์ใกล้เคียง อยู่กันแล้วมีเสียงหัวเราะ มีความสุขอะค่ะ แล้วมีเกณฑ์ด้วยนะว่าความรักครั้งถัดไปจะเป็นความรักที่อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ ก็ครบถ้วนสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ มาดูกันว่าความรักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นอย่างไร ก็มาเช็คพลังงานของคุณก่อนก่อนที่จะไปเปิดไพ่ Oracle สามใบที่เปิดมาในกองให้กับคุณแล้วเนาะ เพื่อดูว่ามันมีแนวโน้มไหมคะ ที่จะเป็นคำทำนายของคุณ พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไร แต่มีความรู้สึกว่าคุณน่าจะอยู่ในช่วงของการแบบเยียวยาหันมารักตัวเอง ดูแลตัวเองให้ความสำคัญกับตัวเอง แต่มีความรู้สึกว่าคุณในตอนนี้ได้ก้าวข้ามผ่านนะคะ เรื่องราวเก่าๆในอดีตมาเรียบร้อยแล้วในไม่ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาจะดีหรือว่าร้ายนะคะ คุณเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ทำให้คุณหันกลับมาตระหนักในคุณค่าของตัวเองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คุณเองเป็นคนที่อ่อนไหวอ่อนโยนเซนซิทีฟแล้วก็ใจดีมากๆนะคะ เป็นคนที่มีหัวใจที่มีความรักที่พร้อมจะให้ผู้อื่นอยู่เสมอ ทีนี้มาดูกันนะคะ ถ้าพลังงานตรงความรักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นอย่างไร โอ้โห ความรักครั้งถัดไปของคุณดูเหมือนกับรักครั้งถัดไปของคุณจะมาในเร็วๆนี้ด้วย แล้วเป็นความรักที่เหมือนกับ เอ่อ เป็น soul connection นะคะ เป็นคู่ทางจิตวิญญาณ เป็นคู่ที่ทำพันธสัญญากันว่า เมื่อได้มาเจอกันแล้วจะมาครองคู่เคียงข้างนะคะ แล้วรักกันไปแบบจนแก่จนเฒ่าแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าที่ผ่านมาคุณไม่สมหวังในความรัก หรือณปัจจุบันเนี่ย คุณยังไม่เจอกับคนคนนั้นของคุณสักทีนะคะ มันเป็นเพราะว่าคุณจะต้องได้เจอคนคนนี้นะ คนที่เขาเป็นคู่แท้นะคะ ทางจิตวิญญาณของคุณ เป็นคู่สัญญานะคะ ที่เหมือนกับว่า เฮ้ย เมื่อเราได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญสำคัญจนทำให้คุณรักตัวเองแล้ว แล้วเขาก็รักตัวเขาเองแล้ว เราจะดึงดูดกันมาเจอกันในเวลาที่ใช่ แล้วถามว่านานไหมนะคะ เร็วๆนี้ เร็วๆนี้เลย บอกเลยว่าเป็นคู่ที่จะมีความเชื่อนะคะ ทัศนคติมุมมองในชีวิตเนี่ยที่ไปในทางเดียวกันคุยกันเข้าใจค่ะ แล้วจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ตรงสเปคคุณด้วยนะ อาจจะเป็นคนที่ เขาผ่านการตกผลึกเกี่ยวกับความรักมาแล้วอะพร้อมที่จะมีความรักที่มั่นคง พร้อมที่จะมีความรักที่แท้จริงนะคะ เขาอาจจะเคยเป็นแบบเออคาสโนวามาก่อนนะคะ หรือว่าแบบเจ้าชู้มาก่อนก็ได้ แต่ณปัจจุบันที่ได้มาลงตัวกับคุณนะเขาเขาแบบเหมือนเขาได้เรียนรู้บทเรียน หรือว่าสิ่งต่างๆ มาจนพร้อมจะเป็นคนรักที่ดีแล้วนะคะ เราได้บอกเลยว่าคนที่แบบเหมือนเคยผิดพลาดแล้วกลับตัวแล้วก็จะเป็นคนรักที่ดีมากๆนะคะ เพราะเขารู้แล้วว่าเมื่อได้เจอกับคนคนนั้นของเขาก็คือคุณนั้น เขาจะต้องรักษาเอาไว้ให้ได้ เพราะที่ผ่านมาเขาสูญเสียความสัมพันธ์ไปเยอะมากนะคะ เพราะตัวของเขาเอง และเขาตั้งใจมากเลยว่าเขาจะรอจนกว่าจะเจอคนที่ใช่ ซึ่งนั่นก็คือคุณ เขาเป็นคนโสดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ เห็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่า มันเหมือนกับเขาได้รับบทเรียนแล้วว่า เออที่ผ่านมา มันมันสร้างความทุกข์ มันสร้างบาดแผลสร้างร่องรอยอะไรเอาไว้ในจิตใจของเขา เพราะฉะนั้นความรักครั้งถัดไปของคุณ จะเป็นความรักที่คนคนนี้พร้อมสำหรับการเป็นคนรักที่ดี ให้กับคุณอย่างแน่นอน และพร้อมที่จะลงตัวนะคะ อยู่กับคุณไปแบบจนกว่าคุณทั้งคู่นะคะ จะ พัฒนาอยากจะพัฒนาไปเป็นความรักที่ มั่นคงอย่างแท้จริง เพราะว่าจะมีความรู้สึกว่าตัวคุณและตัวเขาเนี่ย ลักษณะตัวคุณและตัวเขาอะมันยังมีความแบบเออใช้อารมณ์นะคะ ใช้ความรู้สึกใช้ passion เพราะฉะนั้นเนี่ยความยั่งยืนมันอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณจะต้องแบบทำความเข้าใจแล้วตกผลึกด้วยตัวเองว่าเออคุณและเขาอยากจะพัฒนามันไปถึงขั้นนั้นไหมนะคะ ก็ครบถ้วนนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ มาดูกันว่าความรักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นอย่างไร ก็มาเช็คพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่สามก่อน เพื่อที่จะดูว่ามันมีแนวโน้มไหมว่ามันเป็นคำทำนายของคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่สามดูเหมือนคุณมีคนในใจนะ ไม่ว่าเออคุณถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสด คุณเป็นคนโสดที่มีคนในใจนะคะ คุณเป็นคนโสดที่เชื่อในความรักครั้งเก่าว่าเป็นรักแท้ คุณเชื่อว่าคนคนนั้นเป็น soulmate เป็น twin flame คุณ แล้วคุณก็ค่อนข้างมั่นใจมากๆด้วยนะ แต่มีความรู้สึกอย่างนั้นนะ พลังงานของคนที่เลือกไพ่ใบที่สาม ทีนี้มาดูกันนะคะว่าความรักครั้งถัดไป แล้วหนึ่งดาบเนี่ยขออนุญาตกลับไปพูด หนึ่งดาบมันเหมือนแบบมีรอย มีรอยเลือดอะเหมือนคุณยังแบบเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่าอยู่แบบนั้นก็ได้ด้วยนะคะ มาดูกันซิโอ้ความรักครั้งถัดไปของคุณนะคะโอ้อาจจะเป็นคนเก่าได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ของการให้อภัย การเรียนรู้ การแก้ปมนะคะ การเยียวยาบาดแผล และการปล่อยให้จักรวาล ปล่อยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ปล่อยให้เวลามันทำหน้าที่ของมันอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเตยมีความรู้สึกว่าความรักครั้งถัดไปมีเกณฑ์นะ ว่าจะเป็นคนที่คุณจะต้องมาเรียนรู้ เอ่อเป็นคนที่คุณต้องเรียนรู้การให้อภัยและการก้าวข้ามบาดแผลหรือปมในใจนั่นเอง ขอขยายหน่อยนะคะ ไพ่อันนี้ แล้วโอ้ แล้วก็ The World ใบนี้ด้วย แต่มีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณและเขาเคยมีเรื่องราวต่อกันเหมือนเขากลับมาในเวอร์ชั่นที่เติบโตในเวอร์ชั่นที่เป็นผู้ใหญ่แล้วในเวอร์ชั่นที่ได้เรียนรู้ สิ่งต่างๆนะคะ แล้วกลับมาครั้งนี้เนี่ยเขาพร้อมนะคะที่จะสร้างครอบครัวสร้างรากฐานที่แข็งแรงกับคุณ เพราะฉะนั้นความรักครั้งถัดไปของคุณมีมีเกณฑ์มากๆเลยว่าอาจจะเป็นคนในอดีตหรือว่า ถ้าไม่ใช่คนในอดีตนะคะ ก็ต้องเป็นคนที่เหมือนกับเขามีความเป็นผู้ใหญ่เขาพร้อม ที่จะมีครอบครัวนะคะ หรือว่ามีคู่ชีวิตอะใช้คำนั้นเลยนะ มันไม่ใช่ความรักที่จะแบบแบบคบกันแบบหวือหวาหรือว่าเอ่อเป็นความรักแบบแค่ passion หรือความหลงใหล แต่เป็นความรักที่เหมือนกับเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะก้าวข้ามผ่านทุกเรื่องไปด้วยกันกับคุณ นั่นแปลว่าความรักครั้งถัดไปของคุณ คุณจะเจอคนที่เมื่อตัดสินใจเลือกคุณแล้ว เขาจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปจนถึงที่สุด แล้วจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่คุณและเขามีนะคะ จนกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง เป็นได้ทั้งคนเก่า เป็นได้ทั้งคนใหม่ แต่เป็นคนที่เติบโต พร้อมที่จะมีความรักที่จริงจังเป็นคู่ชีวิต เพราะความรักเนี่ยมันก็จะมี เรื่องราวที่เกิดขึ้นมีอุปสรรคขวากหนามไปตลอดเส้นทาง ทะเลาะกันไปจนแก่นะคะ นี่คือความจริงนะคะ ยังไงคุณก็จะทะเลาะกันไป มันไม่ใช่แบบลิ้นกับฟันเลยนะ มันเหมือนลมหายใจเลยนะสำหรับการทะเลาะกัน แต่คุณจะได้เจอคนที่ไม่ว่าจะทะเลาะกันกี่ครั้ง เขาจะทำให้มัน ก้าวไปข้างหน้า จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันคลี่คลายนะคะ และประคับประคองกันไป เหมือนคุณจะได้เจอคนที่ไม่ว่ายังไงก็จะไม่เลิกกับคุณแบบนั้นนะคะ ก็ครบถ้วนสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ มาดูกันว่าความรักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นอย่างไร ขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกไพ่ใบที่สี่หน่อย คนที่เลือกไพ่ใบที่สี่เป็นพลังงานของคนที่พร้อมจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เป็นรักแท้นะคะ คุณกำลังมองหาคนที่ใช่ของคุณ คุณกำลังมองหาคนที่จะตกหลุมรักเขาทั้ง หัวใจนะคะ ทั้งจิตวิญญาณ โดยมีความรู้สึกว่าเนี่ยเป็นไปได้เลยนะว่าคนที่เลือกไพ่ ใบกองที่สี่เนี่ยน่าจะเป็นพลังงาน masculine หรือพลังงานฝั่งผู้ชาย หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็น feminine หรือเป็นพลังงานฝั่งผู้หญิงเนี่ย มันก็ให้อารมณ์ที่เหมือนกับว่าตัวคุณเองค่อนข้างเป็นผู้นำในความรักในความสัมพันธ์ในทุกๆครั้งนะคะ แล้วคุณน่ะกำลังมองหาคนที่ใช่ของคุณอย่างแน่นอน ถ้าพลังงานขึ้นแบบนี้ ทีนี้มาดูกันถ้าพลังงานตรง ความรักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะความรักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นอย่างไร เปิดหน้าไพ่มาคืองงมาก เพราะว่ามันแบบทำไมมันมีหลาย energy จังนะคะ มันเป็นไปได้ทั้งฝั่งพลังงานผู้หญิงและฝั่งพลังงานผู้ชายนะคะ ไม่เกี่ยวกับเพศสภาพของคุณนะ มันเป็นอารมณ์เหมือนตัวคุณเนี่ยเป็นพลังงานของฝั่งไหน สิ่งที่เตยเห็นเตยมีความรู้สึกว่า ความรักครั้งถัดไปของคุณน่ะจะถูกดึงดูดเข้ามาตามพลังงานของการรักตัวเองของคุณ พอได้มีความรู้สึกว่าจังหวะนี้มันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณเหมือนกับเออจะต้องแบบปล่อยวางอัตตาตัวตน แล้วก็เปิดหัวใจเปิดความคิดของคุณนะคะ แต่อันดับแรกเลยมันจะต้องเกิดขึ้นจากการที่คุณแบบรักตัวเองมากๆนะคะแล้วดึงดูดความรักให้เข้ามามากกว่าการไปมองหา มากกว่าการไปไล่ล่า มากกว่าการไปพยายาม ค้นหาคนที่ใช่ของคุณอารมณ์ประมาณนั้นน่ะเพราะว่าพลังงานเนี่ยพลังดูจากพลังงานนะคะแล้วหน้าไพ่มันให้อารมณ์ที่เหมือนกับตอนนี้มันไม่ดึงดูดความรักครั้งถัดไปเข้ามา เนื่องด้วยว่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ ในการรักตัวเองให้มากพอก่อนนะคะ แล้วความรัก ที่คุณตามหา จะปรากฏขึ้น ในชีวิตจริงของคุณ เออ กูเดทแอร์แล้วหนึ่งค่ะ ขอดูหน่อยนะ ว่าความรักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นอย่างไร แต่มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับตัวคุณเองเนี่ย อาจจะต้องให้เวลาตัวเองนิดนึงนะคะ ให้ให้เวลาตัวเองในการเยียวยาบาดแผลเก่าๆ หรือว่าเหมือนกับพาตัวเองออกไปเจอสิ่งใหม่ๆ ไปเจอผู้คนใหม่ๆด้วยนะ มันเป็นอารมณ์ประมาณว่าเหมือนคุณมองหา แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยก็เหมือน เออยังไม่พบเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้ามีคนเข้ามาเนี่ย ก็เหมือนกับยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ หรือยังไงวะ เออทำไมมันงงวะ เออยังไง รู้สึกกองใบที่สี่งงมากนะคะ อาการคุณเป็นไงคะไหนเล่าสิ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้มันก็เหมือนกับคุณเปิด พร้อมที่จะมองหาคนคนนั้น พร้อมที่จะมองหาคนที่ใช่ พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ แต่พอมีคนเข้ามา คุณหลีกหนีแล้วคะ เออแล้วยังไงคะ มันเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบพอมีปัญหาขึ้นมานิดหน่อย คุณเดินออกจากความสัมพันธ์อย่างนั้นหรือเปล่านะคะทำให้คุณยังแบบไม่ได้ลงตัวกับใคร หรือว่าไม่สามารถคบใครได้นานๆอย่างนี้หรือเปล่า พอให้มันขึ้นมา แต่ความรักครั้งถัดไปเนี่ยแต่มีความรู้สึกว่าเมื่อคุณหันกลับมาตระหนักในคุณค่าของตัวเอง รักตัวเองหรือว่าเข้มแข็งมากพอนะคะ ที่จะไม่หนีเวลาที่มันเจอเรื่องอะไรที่มัน trigger หรือเจออะไรที่มันเป็นอุปสรรคขวากหนามในเส้นทางความรักเนี่ย คุณจะได้เจอกับความรักที่ที่เหมือนกับมีความภาคภูมิใจในกันและกันเนาะเนี่ยกับนี่เป็นเก้าเหรียญที่ที่มีคู่นะคะ คือความรักถูกดึงดูดมาตามพลังงานของความรักในตัวของคุณ ความมั่นใจความตระหนักในคุณค่าของคุณเอาจริงๆมันก็แอบเป็นพลังงานฝั่งผู้ชายเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเวลาคนที่มีพลังงาน masculine หรือว่าพลังงานฝั่งผู้ชายเยอะๆเนี่ย มันจะบางทีคุณจะรู้สึกไม่ภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ เวลาเดินเข้าไปในความสัมพันธ์ที่คุณจะแบบต้องลดอัตราอีโก้ตัวตนอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่ใบที่สี่ความรักครั้งถัดไปของคุณ คุณจะได้เจอคนที่ภาคภูมิใจในตัวคุณ แต่เกิดจากที่คุณภาคภูมิใจในตัวเอง และรักตัวเองมากพอแล้วนั่นเองนะคะ ก็ครบถ้วนสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สี่ค่ะ